เอาละครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับช่อง Mahadow Return วันนี้ก็ได้ของเล่นมาใหม่ครับ นี่ Digimon V-Pet เอ็กซ์ สอง นะครับ สีม่วงนะครับ ตัวรูปหน้าเป็นลูเซมอนนะครับ สวยมากครับ เดี๋ยวไม่ต้องพูดเยอะครับ แกะเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะสักครู่นะครับ ขออนุญาตดึงมาใกล้ตัวเลยนะ แกะผ่านกล้องเดี๋ยวพลาดครับอ่าครับ ก็สกอตเทปครับ ก็มีรอบๆนะครับ แล้วก็มีจุดข้างบน สวยมากครับ ลูเซมอนเจ็ดบาป มีข้างหลังก็จะมีพวกรูปภาพตัวพวก Exclusive ของรุ่นนี้นะ ระบบทรายครับ เป็นการทอยลูกเต๋า มีเคลียร์ dungeon arena ที่ชอบมากคือมี cutscene โชว์หน้าด้วยครับ นี่สุดเท่ครับ อ่ะ ยัดแกะเลยนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ นี่คู่มือสวยมาก อันนี้ขอเก็บไปก่อนแล้วกัน มาดูคู่มือครับของเวอร์ชันนี้ แหมเห็นสกอตเทปแล้วมันหงุดหงิดนะ ขอตัดไปเลยแล้วกันครับ ไม่แน่ เกะกะนักใช่ไหม พอมองผ่านกล้องในโทรศัพท์แล้วมันก็แกะยากนิดนึงนะนี่ครับก็จะมี Digimon X มีรูปภาพด้วย นี่ลิลิตมอน มีเป็นการ์ตูนด้วยนะครับนี่ อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> นี่เบลเซบูมอนครับ เท่มาก แล้วก็มีตัวละครเจ็ดตัวนะครับ สายเจ็ดบาป ก็จะเป็นคู่มือของรุ่นนี้แน่นอนครับ อ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีแบบพวกวิธีการเล่นวิธีแนะนำเบื้องต้นเมนูอะไรพวกนี้นะ ขอดูคร่าวๆก่อนแล้วกันครับ นี่ภาคนี้มีการใช้ไอเทมด้วยนะ เห็นไหม สังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าน่องไก่กับตัววิตามินตัวเนี้ยมันจะเพิ่มหัวใจแค่ทีละครึ่งดวงนะ ผิดกับรุ่น V เพชร ยี่สิบ ปีที่กินหนึ่งอันเพิ่มหนึ่งดวง จะระบบไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้มีน่องไก่ใหญ่ด้วยนะครับ กินแล้ว กินแล้วหัวใจเต็มแม็กอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีพวกระดับต่างๆมาดูอีกหน้าหนึ่งครับมีอะไรไหม อ่ะก็จะมี Digimon นะครับ Baby นะครับเลเวลหนึ่งคือเลเวลสูงสุดความหิวหัวใจสองดวงความแข็งแกร่งหัวใจสองดวงเนี่ยมันจะมี ค่าหัวใจไม่เท่ากันเพราะร่างโตก็จะหัวใจเยอะขึ้น แล้วก็จะมีการเก็บเลเวลที่มากขึ้นด้วย โอเคครับระบบเบื้องต้นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตเคลียร์โต๊ะก่อนนะครับ นี่ครับ สีม่วงครับ ค่อนข้างจะดูสวยนะ ดูสังเกตลายบนบนจอนะครับ เหมือนกับว่าเป็นมิติ Dark Area หรือเปล่า เหมือนแบบลายแบบเหมือนโดนดูดเข้าไปนะ เทียบกับรุ่น วี เพชร ยี่สิบ ปีของผมนะครับ ผมรู้สึกว่าน้ำหนักตัวของใหม่ผมจะหนักกว่านะตัว X เนี่ย เทียบงานกันหน่อยนะครับ โอ้ผมว่าตัว Japan อะ Japan ตัวเนี้ยงานเนี้ยบมากปุ่มก็รู้สึกว่าแข็งกว่าด้วย อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันเลยครับไม่ต้องรอช้าครับ อ๋อข้อควรระวังนะครับตรง X ตรงเนี้ย มีคนบอกว่าถ้ากดมือเปื้อนเหงื่อมากๆมันจะลอก ดึงฐานออกเลยครับ Digimon X สีม่วงอ่ามีเขียนบอกอยู่ นี่ Digimon X สีม่วงเราต้องกดปุ่มใช่ไหม ตั้งเวลาผมอนุญาตตั้งเวลาไม่ตรงความจริงนะครับเพราะว่า ผมจะตื่นนอนไม่เข้ากันตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามสี่สิบสี่ บ่ายสามก็คือสิบห้า แล้วก็สี่สิบสี่ผมตั้งเป็นสี่สิบห้าเลยแล้วกัน มันจะได้ใกล้ๆกัน แล้วก็ เริ่มเลย นี่เป็นไข่รูปตัว X นะครับ เดี๋ยวรอมันฟักซะหน่อยนะ สำหรับเจ้า V เพชรของผมตอนนี้ก็ผมเลี้ยง เป็น โอเมกามอน นี่ตัวนี้ครับ โอเมกามอนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น เกรสโนวามอนนะครับสองตัว เดินดุกดิกดุกดิกกันน่ารักเชียว อ่ะระหว่างรอฟักนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ อืมผมรู้สึกว่าสีจอมัน อืมขออนุญาตมองมองสักครู่นะครับ ผมว่าสีจอน่าจะใกล้ๆกันนะครับ ไม่ได้สว่างอะไรกันอ่าฟักแล้วครับ เวลาเริ่มของวันใหม่ครับจะมีการทอยลูกเต๋านะครับ เต๋าใส่ โดยลูกเต๋าเนี่ยมันจะสุ่มเกี่ยวกับพวกอีเวนต์ในเกม แล้วก็เกี่ยวกับพวกการสู้ battle กันด้วย อ่ะเบื้องต้นขออนุญาตให้อาหารก่อนนะครับ โอเคครับ เราไปดูเมนูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ปุ่มค่อนข้างจะแข็งกว่าของตัว ยู เอส ระดับหนึ่งเลยนะ ตอนผมกดลงไปเนี่ย แบบใช้คำว่าไงเดียแข็งกว่าแบบค่อนข้างจะชัดเจนแบบ แบบเห็นได้ชัดเลยดีกว่า ในความรู้สึกสัมผัสแรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยความรู้สึกเวลาผมกดปุ่มเนี่ย เหมือนของ V P S ยู เอส มันจะนิ่มกว่าแบบชัดเจนมาก ดูค่าเมนูครับ หน้าแรกมีชื่อเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคิมมอนหรือเปล่า มีอายุมีน้ำหนักเหมือนกันเลย ค่าความหิวครับที่ผมไม่กินน่องไก่ไปอันนึงครับ ขึ้นแค่ครึ่งดวงเท่านั้น มีสเตนเหมือนกัน อันนี้ความแข็งแกร่งมีเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นระดับของตัวละครนะครับ คือระดับหนึ่งครับ ก็คือ baby นะครับอันนี้จะมีเลเวลด้วย เห็นไหมมีประสบการณ์ด้วย ระบบที่ตัว วี พี เอส ยี่สิบ ปีไม่มี เปอร์เซ็นต์แพ้ชนะนะครับ ไม่มีค่า ไม่มีค่า ดี พี เหรอ หรือว่าอาจจะยังไม่โชว์หรือเปล่า ก็จะแตกต่างกับของตัว วี พี เอส ยี่สิบ ปี เห็นไหมที่ค่าแสดงหน้าต่างไม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูตัวนี้กันครับ ผมขออนุญาตให้อาหารมันให้เต็มก่อนแล้วกันนะปุ่มค่อนข้างโอ้โหแข็งนะเนี่ย ส่วนตัวผมชอบของ ยู เอส มากกว่านะเพราะว่า ยู เอส มันมันนิ่มมันกดง่าย โหมดฝึกสอนนะครับ มี normal กับ excite นะครับ excite ก็คือ อ่า มันจะเอาค่าลูกเต๋าที่เราทอยตะเกียมาสุ่มความเร็วกันขยับ แล้วก็กดปุ๊บ ถ้ากดตรงก็จะมีเหมือนกับว่าปล่อย critical ค่อนข้างเยอะ นี่มีโชว์ cutscene หน้าด้วยเท่มากครับโอ้ผมชอบมากเลยแบบโชว์ cutscene หน้า Excellent ซึ่งมันก็จะให้อ่ะ โอ้ น้องทาย นี่ครับเมนูเก็บอึครับ แล้วก็โหมดฝึกอันต่อไปคือ normal นะครับ ก็คือเหมือนกับว่า ค่าความเร็วเนี้ยมันจะมาตรฐานนะครับ จะไม่เหมือนของ V-Pet นะครับ โหมดฝึก โหมดฝึกของ V-Pet มันจะ นี่ครับ โหมดฝึก V-Pet มีซิงเกิลกับ อันนี้ไม่ใช่โหมดฝึก นี่มันโหมดสู้ นี่โหมดฝึกนะครับ จะเป็นการกดรัวๆนะครับ แล้วปล่อยพลัง จะไม่เหมือนตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ V-Pet อะมันเลี้ยงได้สองตัวใช่ไหมโหมดฝึกก็เลยมีสองแบบ มันก็จะมีโหมดฝึกที่ ใช้สองตัวปล่อยพลังสู้กันครับนี่ แล้วก็เป็นการเดาครับว่าปล่อยบนหรือล่าง อันนี้จะมีโหมดฝึกแบบเดียวนะสำหรับเจ้ารุ่นตัว X แล้วก็ดูคะแนนอันนี้สู้ไม่ได้ครับจะหงุดหงิดนิดหน่อย อ่ะมาดูโหมดต่อไปกันครับ อันนี้ก็จะเป็นสู้นะครับ แต่ว่ายังสู้ไม่ได้ครับ น้องยังเบบี้อยู่ อันนี้เป็น อ่านอนกับไม่นอนนะครับ สมมติ อ่ะผมให้ออฟ ก็จะเป็นการเข้าช่องฟิตนะครับ แต่ว่าจะเป็นถ้าเป็นของตัว V-Pet ยี่สิบ ปี เวลาเราสั่ง sleep มันจะเป็นนอนห่มผ้านะครับ ความต่างก็คือของเจ้าตัวนี้ มันจะหลับ สาม ชั่วโมงแล้วก็ตื่นเองนะครับ แล้วก็ ไม่นับเวลาการเจริญเติบโตแต่ของอันเนี้ย ก็คือแบบจะหลับตลอดไปครับ ไม่มีตื่นเองครับ แล้วก็ไม่นับเวลาการเติบโตเหมือนกัน ก็ ปลุกมันขึ้นมา มาดูระบบต่อไปครับ รักษาแผลครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สองรุ่น อันนี้ เป็นระบบ backup นะครับ backup ก็คือเหมือนกับเป็น save ครับ A กับ B ครับ ก็คือเราสามารถ save Digimon ของเราได้ ทำให้เราสามารถพอได้ตัวเก่งปั๊บเนี่ยเราไม่อยากให้มันตายแล้วก็ save เก็บไว้ได้ครับ ก็ save มี A กับ B กับ save ได้สองตัว ก็เลี้ยงอีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวนะครับ แต่ว่าเจ้าเครื่องเนี้ย เจ้า V-Pet ยี่สิบ ปีเนี่ยครับ มันจะ เลี้ยงพร้อมกันได้สองตัว แต่ว่า save ไม่ได้นะครับ อันนี้ เพราะถ้าตายแล้วก็ตายเลยครับ <laughs> อันนี้คือเหมือนกับว่าเป็น อ่า ตัวเก็บข้อมูลครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างยังไม่ได้ปลดล็อกครับ เราก็ต้องดูว่าเรามีกี่ตัวอะไรพวกนี้ มีบางตัวตัวเลขกระโดดข้ามมาห้าแล้วไปสิบเลยอย่างเงี้ย คือเราต้องทำเงื่อนไขปลดล็อกก่อนจะปลดล็อกเรา อีโวไปช่องตัวนั้นได้ อันนี้เหมือนประวัติการเล่นแพ้ชนะเราทั้งหมดนะครับตั้งแต่ได้เครื่องมา มาดูเมนูต่อไปครับ อันนี้ก็คือสู้นะครับ ยังสู้ไม่ได้ครับ นี่ครับก็ ความต่างนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งตอนที่แบบ น้องโตแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า speed unbox ไปก่อนแล้วกันครับว่า มันแตกต่างกันยังไงหน้าตาเครื่องเป็นยังไง ส่วนตัวแล้ว X สวยมากครับ นี่ ยู เอส นะครับ V เพชร ผมบอกเลยว่าวัสดุของตัวนี้ค่อนข้างดีกว่า แต่ว่า ผมชอบปุ่มแบบนิ่มๆมากกว่านะ ผมว่าปุ่มนิ่มมันกดแล้วมันสบายมือ นี่ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันครับ ก็ เอาไว้เจอคลิป Digimon กันใหม่นะครับ ตอนที่น้องเริ่มโตระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่ม ตอนนี้ก็ see you ครับ บ๊ายบาย